เอ้ยเด็กๆเป็นอะไรครับ เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรควันอ้วน ช้างเป็นไรนี่ทำไมถึงวิ่งนี่ เอา สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี สวัสดีแฟนคลับช่องพังขันเงินทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ วันนี้ควานอ้วน จะพาน้องๆมงคลน้อยแม่ขันไปไหนเนาะวันนี้ ไปทางไหนเนาะควานอ้วน
ครับไปเยี่ยมซุ้มเก่าครับผม
ไปเยี่ยมซุ้มเก่าซุ้มเก่าชื่อซุ้มอะไร
ซุ้มท่าทรายครับ
ไปเยี่ยมซุ้มท่าทราย โอ้โหวันนี้เราจะไปเยี่ยมซุ้มท่าทรายกัน ตามไปครับผม ก่อนจะเดินทางเราก็ ต้องกินน้ำกินท่าอาบน้ำอาบท่ากันก่อนนะครับผม ก่อนเดินทางเราก็จะพาลงน้ำนะครับ นำทีมโดยนายภูผาเอ้ยเด็กชายภูผาสิเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตามตูดด้วย ไม่ขัน สาวขาเหียนแมงจินูนของเราตามหลังมานะครับ จะลงเล่นน้ำนะครับจะลงเล่นน้ำก่อนเดินทางนะครับไปเยี่ยม ซุ้มเก่าของเรานะครับ ว่าซุ้มเก่านี่เขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับซุ้มเก่า ของเรา โอ้โหออกมานานแล้วนะครับผม ตั้งแต่ ที่คุณแม่ณัฐามานะครับเรายังไม่เคยได้ไปเลยนะฮะ ซุ้มเก่าของเราซุ้มท่าทรายนะครับ เดี๋ยววันนี้ จะได้เห็นกันแน่นอนนะครับผมซุ้มเก่าของเรา นี่ก็อาบน้ำก่อนนะครับก่อนที่จะเดินทาง นี่เดินทางไกลนะครับวันนี้เดินทางไกล ขึ้นมาแล้วเอ้าเอ้า อะไรทำไมนี่ เอ้ยเด็กๆเป็นอะไรครับ เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรควันอ้วน ช้างเป็นไรนี่ทำไมถึงวิ่งนี่ เอาเอา เป็นอะไรอ่ะ อุ้ย เรายังไม่ทราบสาเหตุเลยครับโอ้โหดู อุ้ย ดูดู โอ้โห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 ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว โอ้โห เป็นอะไรครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับผมโอ้โหควันหลายวิ่งไม่ทันนะครับ มาถาม ควานอ้วน เป็นอะไรเมื่อกี้นี่ควานอ้วนช้างเป็นอะไรครับเนี่ยเมื่อกี้
อะไรก็ไม่รู้ครับผม
ตกใจอะไรก็ไม่รู้เอ แปลกเนาะ ช้างเป็นอะไรไม่รู้เลย ขนาดควานยังไม่รู้เลยโอ้โห แล้วใครจะรู้อะไรเนี่ย นี่ครับเราเดินทางไปที่ซุ้มท่าทรายครับเมื่อกี้ไม่รู้ว่าวิ่งอะไรนะครับผมอยู่กับบรรยากาศตอนยามเย็นนะครับผมโอ้โหวิวสวยงามมากเลยนะครับ มีท่านอ้วนนะครับหัวหน้า หัวหน้าอ้วนพายภูผา นี่ครับนำหน้าไปก่อนนะครับตามมาด้วยลูกมงคลน้อยแล้วก็แม่ขันนะครับผมแม่ขันนี่ตามหลังตลอดติดตูดลูกชายตลอดไม่ยอมทิ้งห่างให้ได้เลยนะครับ เมื่อกี้นี่งงมากเลยนะครับอยู่ดีๆก็วิ่งนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับผม โอ้โห สาเหตุยังมองไม่รู้ยังดูไม่เห็นเลยนะครับ วันนี้นะครับกำลังเดินทางไปที่ซุ้มท่าทรายกันนะครับ ครับวันนี้นะครับ เราเดินทาง ไกลนะครับผมไปเยี่ยมไปดูซุ้มท่าทรายของเราว่าบรรยากาศซุ้มท่าทรายเป็นยังไงบ้างได้ยินข่าวว่าซุ้มท่าทรายของเรานี่น้ำขึ้นมากนะครับเราไปเยี่ยมไปดูน้ำนะครับที่ซุ้มท่าทรายกันนะครับผมก็กำลังเดินทางไปนะครับผมนี่ สองหนุ่มกับหนึ่งสาวนะครับผมกำลังเดินทางไปนะครับ ติดตูดไม่ห่างเลยนะครับ แม่ขันของเรายังติดตูดลูกพายมงคลน้อยไม่ห่างเลยโอ้โหวันนี้อาบน้ำตัวดำปึ๊ดเลยนะครับ แสดงอาการว่า ลูกพายนะครับแม่ขันครับมีสุขภาพร่างกายที่ดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับทั้งสามเชือกเลยนะครับ แล้วก็ภูผาด้วยนะครับ มีสุขภาพที่ดีนะครับการดูแล การเลี้ยงดูนะฮะ มีสุขภาพที่ดีมากเลย ผิวหนังนี่ ยอดจริงนะฮะ เดินไปด้วยคุยกันไปด้วยนะครับดูครับ เดินไปด้วยคุยกันไปด้วยนะฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะครับ โอ้โห เจ้าของพังแม่เพียวนะครับ ใจดีนะครับแบ่งอ้อยให้ด้วยนะครับ แบ่งอ้อยให้ด้วยนะครับนู้นแม่เพียวกำลังมานะครับผมแม่เพียวกำลังมา แม่เพียวลุยน้ำมาเลยนะครับเพื่อจะได้กินกล้วยโอ้กินอ้อยนะฮะ ช้างของเราก็จะจะเดินทางต่อนะครับ นี่ครับแม่เพียวนะครับเดินทางมามาเจอแม่เพียวกลางทางพอดีเลยนะครับ ดูนะฮะ เดี๋ยวเราเดินทางต่อกันครับผม ครับดูการเดินของ สองหนุ่มกันหนึ่งสาวนะครับผม ติดตามติดไม่ห่างเลยนะครับแม่ขันนี่ดูขาสั้นๆนี่เร็วมากนะครับผม ดูขาสั้นๆนี่ไปอย่างเร็วเลยนะครับ นี่ฮะโอ้โหแวะกินอาหารข้างทางด้วย มีแวะกินข้างทางด้วยมงคลน้อยนะฮะ เอาอีกแล้วนะครับเอาอีกแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับโอ้โห โอ้โหแม่ขันนี่ไม่ยอมให้ภูผาแซงได้เลยนะครับดูครับ ไม่รู้ว่ารีบไปไหนนะครับผมวิ่งเอาเลยนะฮะอยากไปดู สงสัยอยากจะไปดูนะครับอยากจะไปดูอ่า ซุ้มท่าทรายนะครับว่าน้ำ เยอะน้ำน้อยขนาดไหนนะฮะดูภูผาหางชี้ฟ้าเลยทีเดียวนะครับ หางชี้ฟ้าเลยนะครับภูผา <laughs> โอ้ทั้งสามเชือกเลยนะครับไม่มีเดินเลยนะครับโอ้โหสุดยอดจริงนะครับสงสัยวันนี้นะครับ คึกคักมากนะครับที่ได้เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางนะครับ สุดยอดจริงๆนะฮะได้เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางแล้ววิ่งเลยนะฮะ อยากจะมาดูซุ้มเก่าของเรานะครับผม วันนี้น้องๆช้างของเรารีบเร่งมากนะครับอยากจะไปดูซุ้มเก่าของเรานะครับซุ้มท่าทรายอือหือวันนี้ก็เริ่มเข้าซุ้มของเราแล้วนะครับผมมาถึงบ้าน อของคุณเสีย ทรัพย์โพเงินนะฮะ นี่ครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับอีกนิดเดียวนะฮะตอนนี้ก็กำลังถึงทางข้ามนะครับโอ้โห ดูหนองน้ำนะครับที่ขุดร่องหนองน้ำใหม่นะฮะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม นี่ทางตรงนี้นะครับที่เคยขาดนะครับที่พวกเรานะครับ เคย ทางเส้นนี้เคยขาดนะครับที่พวกเรา รีบออกไปนะครับ ช่วงนั้นนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะฮะ ถ้าออกไม่ทันนี่ทางเส้นนี้เรากลับบ้านไม่ได้แน่นอนเลยนะครับผม นี่ฮะ ในตอนนี้ก็ยัง โอ้โหดูแม่น้ำมูลนะครับ แม่น้ำมูลนะฮะ น้ำเยอะนะครับน้ำขึ้นแรงมากนะครับผมไม่กี่วันนะครับขึ้นขนาดนี้ แค่สี่ห้าวันเองนะครับผมโอ้โหแต่ก่อนอยู่ในก้นบึ้งนู่นนะครับผมแต่เดี๋ยวนี้นี่ น้ำเยอะมากนะครับผม มาถึงซุ้มของเราแล้วนะครับ ดูครับ โอ้โห รกรุงรังเลยนะครับผม เพราะว่าพวกเราไม่ได้อยู่นะครับ ก็จะมี หญ้ามีอะไรขึ้นเต็มเลยนะครับ ซุ้มของเรานะครับ เพราะว่าช้างของเราไม่อยู่ก็เลย ไม่เตียนเนาะ อืม โอ้โห น้ำขึ้นเยอะมากๆนะครับ น้ำขึ้นเยอะมากๆเลย ถึงแล้วนะครับ ซุ้มท่าทรายของเรานะครับ นี่คือกระท่อมของพวกเรานะครับ ก่อน ที่เราจะหนีออกจากซุ้มท่าทรายไปนะครับ โอ้โห ดูครับ บริเวณนี่ รกร้างเลยนะครับ ต้นไม้ขึ้นเต็มไปหมดนะครับ ผมไม่มีเตียนเลยสักนิดเดียวนะครับ ผม โอ้โห ดูซุ้มท่าทรายของเรานะครับ โอ้โห ก็ต้องขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอในช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเรานะครับ ผม อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ รอชมคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอลาแม่ๆไปก่อน สวัสดีครับผม